พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนระบบตรวจสอบการใช้พลังงานอัจฉริยะ
ค่าไฟเป็นค่าใช้จ่ายที่สร้างความปวดหัวให้กับเจ้าของธุรกิจโรงแรมและ Apartment เพราะควบคุมและตรวจสอบได้ยาก
ถ้าหากเรามีระบบที่ดีที่สามารถตรวจสอบและควบคุมการใช้ไฟฟ้าได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ก็จะช่วยลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจลงได้เยอะเลยนะคะ
การบริหารจัดการใช้พลังงานไฟฟ้าตาม Apartment หรือโรงแรมที่มีคนจำนวนมาก ๆ นั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย บริษัท Own House Solution Company Limited และ สวทช จึงได้ร่วมวิจัยและพัฒนาระบบบริหารการใช้ไฟฟ้าสำหรับ Apartment โรงแรม และโรงงานขึ้น เพื่อช่วยลดต้นทุนด้านพลังงานให้กับผู้ประกอบการ อีกทั้งยังได้เข้าร่วมโครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ของ สวทช เพื่อต่อยอดสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการและการทำตลาด โดยระบบที่พัฒนาขึ้นนี้มีข้อดีคือ เจ้าของธุรกิจสามารถเข้าดูข้อมูลการใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งแบบรวมศูนย์ และแบบแยกจุดย่อยได้แบบเรียลไทม์ผ่านสมาร์ทโฟน หรือดูข้อมูลออนไลน์ ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลาทำให้ตรวจสอบควบคุม และป้องกันการรั่วไหลด้านการเงินได้อย่างทันเหตุการณ์ โดยบริษัท Own House Solution Company Limited และ เนคเทค สวทช สนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยี โดยศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ ที เอ็ม ซี สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน